More than lovers, destined to find one another. Like lightning and thunder, can't have one without the other. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together. Past the rings of Saturn, across the Milky Way, where it's raining diamonds, we'll pretend someday, speaking without words, in perfect harmony. I'll run away with you to another galaxy. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together.
ต้องออกมาไลฟ์เองพูดเองด้วยเลยกับเรื่องนี้ยังไงคะ
<laughs> ใช่ครับใน TikTok ใช่ไหม
อ่ามันอัดอั้นอะไรยังไงถึงแบบว่าต้องไม่เราต้องมาชี้แจงและอะไรอย่างงี้
ค่ะ
จริงๆเหมือนไม่ได้อัดอั้นนะครับแค่อยากจะอธิบายให้เขาเข้าใจมากกว่าครับว่าทำไมเราถึงต้องแบบ ทำคลิปเต้นเอียดตลอดอะไรเงี้ยเขา
อือฮึ
เออ
อาจจะรำคาญแหละครับเพราะว่าผมก็แบบทำแต่เต้นเอียด
อะฮะ เออ
เออเออเออ
<laughs> ช่วงนี้แต่ว่าผมก็อธิบายให้เขาฟังว่าเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นช่วงสงกรานต์นะครับแล้วผมก็อยากจะแบบมีส่วนร่วมในเทศกาลนี้ด้วยในฐานะที่ผมเป็นคนทำเพลงคนหนึ่งอะครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็เลยก็ต้องทำครับ
อ่าฮะ
เพลงเพื่อเสิร์ฟให้กับเทศกาลในแต่ละช่วงเวลาของบ้านเราหรืออะไรก็ตามแต่ครับผม
กับ
อ่า
กับคอมเมนต์ที่บอกว่าแบบ
กับคำพูดที่เขาใช้มันดูค่อนข้าง
แรง
แรงไปไหม
บั่นทอนนะเออ
ใช่ไหม
เออสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย
แรงเนี่ยเรารู้สึก
คือผมเหมือนผมเจอคำพูดแรงๆมาเยอะแล้วครับพี่
อือฮึ
อ่า
พี่มองกลาง
ผม
เออ
สวัสดีครับ
บอลตรงกลางได้ลูกบอลตรงกลาง
<laughs> มองกลางมองกลางไว้
คือผมเหมือนเจอคำพูดแรงๆมาเยอะแล้วครับผมเลยรู้สึกชินกับคำพูดแรงๆพวกนี้ครับแต่คราวเนี้ยครับผมเลยหาวิธีที่จะตอบสนองคำพูดแรงๆเหล่านั้นกลับไปเพื่อไม่ให้เกิดแบบ เอฟเฟกต์ที่มันรุนแรงต่อไปเป็นแบบระลอกระลอกอะครับก็เลยต้องหาวิธีรับมือในแบบหนึ่งครับก็เลยได้แบบนี้มา
อือฮึ อะฮะ อืม
ก็คิดว่ามันก็ดีเหมือนกันครับผม
มันได้ผลไหมคะกับบิ๊กกับตัวบิ๊กเอง
ดีนะครับคือเหมือนเราก็ได้แสดง point ของเราให้ชัดเจนนะครับ
อืม
ในแบบที่แบบจริงใจแล้วก็อ่อนโยนครับ
อะฮะ
เพราะว่าบางทีเราอาจจะใช้อารมณ์ในการพูดแต่ทั้งที่ point หรือสารที่เราจะสื่อไปมันคือเรื่องเดียวกันเลยอะไรเงี้ยครับผมแต่คราวนี้ผมเลยต้องหาวิธีใช้วิธีพูดที่ทำให้มัน soft ทั้งเขาแล้วก็ทั้งเราด้วยอะไรเงี้ยครับผมเพื่อที่จะแบบว่าทำให้ สังคมเรายังคุยกันได้
อ่า
พอคำพูดบอกว่า
แล้วการที่เขาคอมเมนต์แบบนั้นนะจริงๆมันทำให้ตัวเราเองรู้สึก
<laughs> ครับ
fail ไหมคะหรือว่าอะไรยังไง
คือผมเข้าใจเขานะครับ
อืม
บางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าแบบเพลงที่ผมทำมันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือในแนวของแต่ละคนก็มีความชอบของตัวเองนะครับซึ่งผมเข้าใจตรงนี้มากๆเลยซึ่งสำหรับเพลงเอียดเนี่ยครับอาจจะไม่ได้ถูกเส้นเขาอะไรเงี้ยครับก็เลยเข้าใจไม่ได้ติดอะไร
อ่า
อืม
อย่างพ่อบอกว่าเพลงอะไรนะเพลงดังตรงไหนว่าไม่เห็นเขาจะเปิดกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับใช่ครับ
แล้วจริงๆมันก็มีคนเปิดเพลงเราใช่ไหม
ใช่ครับใช่ผมก็เลยไม่ได้กังวลเลยครับคือตรงที่เขาอยู่อาจจะไม่มีคนเปิดเลยแต่ตรงที่ผมอยู่หรือว่าในหลายๆที่อะครับก็ยังมีคนเปิดอยู่ซึ่งแค่เนี้ยผมก็พอใจแล้วเพราะว่าสารที่ผมได้ส่งไปมันยังมีคนฟังอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
อืมซึ่งถ้าเกิดเราไม่มีการออกมาตอบโต้อะไรเลยอะบิ๊กคิดว่าเขาจะทวีความรุนแรงหรือว่าเขาจะไม่หยุดหรือว่าจะโพสต์อะไรแบบนี้ตลอดๆหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ครับแต่คราวเนี้ยพอผมพูดไปอย่างนั้นนะครับคอมเมนต์แบบนั้นหายหมดเลย
อ
อ่า
เออ
า
หายไป
เขาเหมือนกลัวเลยครับแต่จริงๆผมก็ไม่ได้ตอบโต้แบบรุนแรงนึกออกไหม
อ่า อ่า
ค่ะ
ครับผมแค่อธิบายให้ฟังแบบชัดเจน
อ่า
มากกว่าครับผม
บิ๊กอยากอธิบายเรื่องของการทำงานในฐานะศิลปินไหมครับบางทีเราอาจจะต้องการแค่เพื่อจะความสุขของเราความสนุกของเราแต่บางทีมันไม่ถูกใจคนบิ๊กอยากจะบอกอะไรกับคนแบบนั้นไหมคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ๆคือผมพยายามนะครับที่จะทำอาหาร ผมขอเปรียบเทียบเพลงของผมเป็นอาหารแล้วกันคือผมพยายามจะทำอาหารของผมให้ถูกปากคนให้มากที่สุดแล้วกัน
ค่ะ
แต่คราวนี้มันก็อาจจะไม่ถูกปากทุกคน ซึ่งตรงนี้ผมก็เข้าใจดีก็เป็นเหมือนเป็นบททดสอบของผมแล้วกันที่วันหนึ่งจะทำเพลงให้ถูกปากคนให้มากกว่านี้
อืม
<laughs> ประมาณนี้ครับถูกหูถูกปาก
อันนี้ มันแรงสุดไหมคะกับคำที่เขาใช้หรือว่ามีเคยเจอที่มันแรงกว่านี้
โอ้โหเยอะครับผมแรงกว่านี้เยอะครับแต่ว่าอันเนี้ยครับมันแบบ มันเป็นหนึ่งในคอมเมนต์ที่ผมมองแล้วว่าโอเคนะเราควรจะต้องตอบให้เขาเข้าใจ
อืม
อันอื่นมันก็แบบด่าแบบไม่มีเหตุผลเลยครับพี่แต่อันเนี้ยคือโอเคเขายังแบบมีการแบบวางประเด็น
อ่า อ่า
<laughs>
มีประเด็นมี point
มันมี point ในการตอบกลับได้อะไรเงี้ยครับผมมากกว่าก็เลยเลือกที่จะตอบ
แบบนี้จัดอยู่ในเซตแฟนคลับไหมคะ
ผมว่า ก็เป็นแฟนคลับนะครับ
อือฮึ
คือเราอาจจะไม่ได้รักกันชอบกันในวันนี้แต่ในอนาคตเราอาจจะรักกันชอบกันก็ได้นะครับ
อ่า
อ่าแต่พี่กำลังจะบอกว่า
หรือว่าเขาอาจจะคาดหวังในตัวเราเอาไว้สูงไงแล้วพอเพลงนี้ออกมามันอาจจะไม่โดนใจเขาก็เลยแบบว่า มาอะไรอย่างนี้สะกิดเตือนสะกิดเตือนอะไรอย่างนี้เปล่า
อืม จริงๆผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งอะครับเราก็มีมิติอะเนาะมนุษย์เราอะครับบางทีก็ฟังเพลงตามอารมณ์ครับ อาบน้ำก็เพลงแบบนึงตอนไป
อ่า
ทำงานก็เพลงอย่างนึงผมก็เป็นคนหนึ่งที่ทำเพลงก็อยากจะมีสไตล์หลายแบบ
อ่าฮะ
ครับผมก็นี่ก็เป็นแค่หนึ่งสไตล์ในแบบที่แบบคุณจะได้เห็นในหนึ่งมุมมองเพราะฉะนั้นในการทำงานต่อจากเนี้ยครับมันจะทำให้ได้เห็นมิติมากขึ้นในDGerrard
อ่า อืม
มากกว่าครับจะได้เห็นว่าโอเคนะเขาไม่ได้ทำแต่เพลงซึ้งๆแต่ว่าในขณะเดียวกันในความสิ่งที่เขาเล่ามันสามารถเป็นอะไรก็ได้มากกว่า
อืม อืมแล้วอย่างน้องเบลพี่ปิ๊กอะเราเขาวิตกกังวลไปด้วยไหมคะกับกระแสอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าไม่นะครับผมว่ามันเป็นกระแสที่
อ่า
ดูไม่น่ากลัวมากกว่า
พอใจ
อ่า
มันดูไม่น่าอันตรายหรือน่ากลัวอะไรครับผมเป็นเหมือนแบบแค่คนกลุ่มหนึ่งที่รำคาญเรา
อ่าฮะ
ส่วนตัวบิ๊กเองพอใจกับกระแสของเพลงนี้พอสมควรเลยเหมือนกัน
ครับ ตอนนี้ผมพอใจนะครับจริงๆผมพอใจกับการทำเพลงเสมอไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเฟลครับ
อืม ค่ะ
คือเรามักจะเฟลเพราะว่าเราคาดหวังบางอย่าง
อะฮะ
เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยครับเราต้องพยายามไม่คาดหวังอะไรแต่ว่าให้มันออกมาในแบบที่มันจะเป็นแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วครับ
ดราม่าครั้งนี้กระทบกับการทำงานเพลงของบิ๊กหลังจากนี้ไหมคะ
ก็เนี่ยแหละครับที่ผมเพิ่งบอกไปว่าอาจจะต้องทำให้ถูกปากคนมากขึ้น
อ่า
<laughs> ครับผม
แต่ว่าหลังจากที่ออกมาไลฟ์ได้ชี้แจงไปเนี่ยไอคอมเมนต์เชิงแบบนี้ก็คือลดหายไปอย่างเห็นได้ชัดเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับผม
อาแต่ว่าไล่อ่านดูเหมือนกัน
ครับ
เออ
ก็คือผมต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับทุกคนที่แบบเหมือนพอมีใครมาคอมเมนต์ไม่ดีเขาก็จะคอยไปตอบอะไรเงี้ย
ช่วยส่ง อา
ผมก็ไม่อยากให้เขาแบบไปด่ากันเยอะอยู่ในนั้นนะครับ
อ่า อ่า
ก็เลยผมต้องออกมาพูดเพื่อที่จะได้เห็นว่ามันมีมุมมองในการที่จะตอบโต้ negative
อา
แบบคำพูด negative หรือ negative thought อะไรเงี้ยอยู่เหมือนกันในแบบที่เราไม่จำเป็นต้องเอาตัวเป็น negative ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
เราก็ใช้วิธีแบบของเราแบบนี้หลายคนก็ชื่นชมเหมือนกันว่ากับการที่เราออกมาพูดมันก็ไม่ได้ดูเป็นการตอบโต้ที่รุนแรงแบบว่าจะเอาชนะอะไรอย่างนั้นเลย
ครับผม ครับใช่ครับแค่จะชี้แจงครับ
อื
อืม
ครับ
ม
อ่ะเพลงซิงเกิลต่อไปยังไงบ้างคะมีแผนหรือยังคะ
ยังไงคะ
มีแล้วครับ
อ่ากระซิบ
จะยัง
ใช่ครับ
ได้ไหมคะบอกได้ไหมคะ
ไงคะ
จริงๆครับมันเป็นซิงเกิลน่าจะเรียกว่าเป็นแบบตัวเลี้ยงมันมากกว่าเพราะว่ามันมีเพลงใหม่ที่แบบอยากจะปล่อยแล้วก็เป็นเพลงที่มี
ค่ะ
potential อะครับ
อะฮะ
อา
จะปล่อยในช่วงมิถุนาครับช่วงเดือนเกิดของผม
อา
ค่ะ
ครับก็เป็นเพลงที่มีความสำคัญต่อชีวิตของผม
อา
แล้วก็เชื่อว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆได้ ไม่มากก็น้อยครับ
ตอนนี้คือเสร็จหรือยังคะ
อา
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการ mix and master ครับผม
อา
อาก็คือได้ฟังเดือนมิถุนายนนี้
ใช่ครับแต่ว่าคราวนี้ต้องอาจจะต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนอาจจะ
ค่ะ
ไม่ถูกหู
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
<laughs> ทำไม
เราออกตัวไว้ก่อนเลยดีกว่าเราออกตัวไว้ก่อน
ออกตัวไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
เลย
ก็เป็นเพลงสำหรับเราที่เรา
อาจจะต้องขอโทษ ใช่ใช่ครับคือแต่ละคนก็เห็นผมมาหลายหลายเพลงแล้วผมก็อยู่ในวงการมาสักพักใหญ่ๆแล้วครับ
อา อืม
คราวนี้เพลงเนี่ยครับที่ผมจะปล่อยเนี่ยมันก็เป็นอีกแนวหนึ่งเลย
อะฮะ
อ๋อ
เป็นอีกแนวหนึ่งคือก็นั่นแหละครับอาจจะต้องแบบขอโทษคนที่คาดหวังว่าจะเป็นเพลงซึ้งๆเพลงรักไว้เลยนะครับ
อา
อา
เออ
โอ๊ยมันจะฉีกเลยเหรอคือมันจะเพราะว่าดูบิ๊กออกตัวแสดงว่ามันอาจจะต้องแบบพลิกจากหน้ามือหลังมือเลยไหม
ใช่
อืมไม่ใช่ว่าแรปด่าอะไรอย่างงี้แบบไม่
ไม่ด่าครับผมไม่ด่าเลยครับเพราะ
ไม่ด่า
เออ
ว่าเนี่ยครับการตอบคอมเมนต์ก็น่าจะเป็นตัวบอกแล้วเพราะว่าจริงๆนี่คือวิถีของผมที่ผมอยากจะยืนเลย
อา
อา
ผมมองว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดแบบทำร้ายกันมากกว่านี้แล้วครับ
อา อางั้นเดี๋ยวไปรอลุ้นกันมิถุนาจะถูกหูคนฟังไหม
ได้ครับผมได้ครับลองดูครับผม
โอเคค่ะ
ลองดู
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ